ว่าบ่ได้ไป
ยังฮะกับ
เออฮักก็เมื่อมาอีก
มาอีกแล้วเจ๊ขาว
เออ เอ้า คิดฮอดบ่าวายใส่เฮ็ดจังไดแหละเมื่อกระวนกระวายอยู่ก็เลยมา
เมื่อก็ว่าจะได้บอกว่าถามไปลอยกระทงกับเพื่อนอยู่
ปั
แล้วเจ๊ขาวลอยกระทงหมดอะ
งพัดว่าแน่ได้
ผู้บ่าวแซดน้ำหมดอะ
ฮะ
มือลอยกระทงหมดอะเมื่อจ้อย
แม่นสบอแม่นสบอก็สบายดี
โอ้เจ๊ขาวเอ้ยบอกว่าแล้วก็จน
โอ้
อันนั้นไปแล้วเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
มาฮอดจอดถึงแล้วทุกคน
บอกว่าแล้วก็จน
เมื่อยังมาฮอดทิศหนึ่ง
หายไปแล้ว
โอ้ยมาทักเมียเลยนะเอามาทักแฟนเลยเนาะ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อโอ้มีแวนอีกโอ้คักเว้ย
เออมีแหวนอันแยงเบิ่งมาจะสิล่อบ่เอ
ขาตั้งใหม่เลย ซื้อใหม่
อสิล่อบ่ ฮะ
ตัวนี้มันบ่สั่น
ตอนนี้บอสั้นหมุนได้ตอนนี้
อ้าว
มันหมุนได้นะเท่าไหร่ เอาสองถง เงินนางสองถงสิไปแกงหน่อไม้
นี่นะ
อุ้ยมีน้ำขอโทษขอโทษ
ใส่น้ำแข็งไหล
ลืมเบิง สองสิบสองถง ลูกค้าประจำเติมไปเหอะ
แบบว่า
ยังกระแวตลอด ขอบใจเด้อ ไข่มดถาดเท่าไหร่ฮะ มันคือตัวน้อย ตอนนี้ก็ออกมาจากบ้านแล้วนะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ปั๊มปตทเซโนสามเหลี่ยมเซโนนะทุกคน บ้านเจ๊ขาวกับมีอเมซอนเซเว่นกับปั๊มปตทนะเจ๊ขาวก็ ลักใส่น้ำมัน หาแสนกีบนะทุกคนหาแสนกีบเดี๋ยวจะคุณหาแสนกีบเดี๋ยวจะลิตรโลก ไม่ใช่ไร สองสี่ห้าหาแสนกีบเนาะ นี่เซเว่นเซเว่นกับคนหลายเนาะ บ้านเจ๊ขาวทำว่าเจริญก็เจริญเนาะทุกคน แต่มันจะมีบางอย่างแหละก็บอกว่าได้เนาะทุกคนเนาะ หนักไปก่อน โอเค เติมน้ำมันหาแสนตอนออกเดินทางเนาะทุกคนถามว่าได้หลายบ่ น้ำมันมันลิตรหนึ่งเท่าสามพันเท่าสามพันกับสามเจ็ดเก้าเอ็ด ประมาณสามสิบห้าบาทเนาะทุกคนกัน Hi everyone everything Singapore today tonight นะสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนมันนี่เจ๊ข้าวกันเดินทางลงปากเซเนาะ ทำอีทว่าสิบได้ลงแหละแต่ก็คือว่าอันแหละก็ขอบคุณสาวันนี้แหละที่เหตุให้เจ๊ขาวไปเจอกับทีมงานแต่ดีใจเลยนะทุกคนนะ ทุกคนบอกว่าอ้าวคือลงไปก็อยากลงเพราะว่า เจ๊ขาวอยู่เซโนทำมามีหมู่บ่กาหมู่บ่หลายนะอยู่ปากเซผัดมีหมู่ได้พูดได้คุยหยังกะมีความสุขนั่นแหละในเหตุกิจกรรมกิจกรรมเนาะ ตอนนี้ออกเดินทางเลยเด้อ ก็ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเจ้ขาวเนาะเลยไปฮอดแล้วนะก็สิแวะซื้อของฝากของต้อนไปให้บ่แม่นของฝากของต้อนของฝากของต้อนกับแม่เนาะทุกคนก็สิไปซื้อแบบว่าเครื่องแกงหน่อไม้เพราะเออสุดเด็กคนมาจาก USA เด้แล้วก็สิซื้อของแหละไปฝากไปเฮ็ดไปทำอาหารให้คนงานนำนะทุกคนนะรถจะมีปะอ่ะหลังจากเดินทางมาแต่เซโนนะตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดดงเลยนะทุกคนนะจะมาเลาะซื้อของมันมียังแน่ฟ้ากับที่หล่อหลายๆเนาะอ่าทงอะไรเนี่ย
ต้มหมูแซน
มีจักโต
ร้อยห้าสิบ
โอ้ร้อยห้าสิบโตแสนหนึ่งปลาหน่อไม้งามๆนะกล้องอะไรนี่
ห้องละสิบเป็นกี
บอกจังได้เลาะกันจังนั้นมาสิซื้อนำแกะน้ำไม้ไป
เด้อลูกเอ้ยจิหล่อนี่
กินหล่อกินหล่อมาแล้วอาหารประจำโลเท่าไหร่นี่
คือเก่าแสนเศร้ามื้อนี้มื้อนี้รูดบ่ได้เด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้ย อย่าว่าตีมันอันน่ะ
อือแท้
มันน้อยกว่าเก่านี่นี่
บ่บ่ได้น้อย
เอาร้อยเอาเอาแสนหนึ่งเก่าเลยเอาสองโล
ยอมอีหลีซื้อมาแสนสิบเลยงวดสุดท้ายเลยงวดนี้จ้ะ
เอาแสนสิบไปได้อาอาสองโล
แสนสิบเฮาบ่ได้เงินจักกีบบ่ได้ฮอดคานมัน
เออกันรุดให้ก็ถือว่าอันนี้อันนี้เขาเอิ้นเป็ดเนี่ยก็
เป็ดโป่งเป็ดปลา
เอออยากไปเลี้ยงเนาะเอาสองโลฮะบกขัวกันเลยสิบนะทุกคนมันกระบมียังลายมีของคือเก่าออกซิดากันตะกินตะกิน
จ้า
เท่าใดนี่ฮะ
จานละสาว
คือเก่าวะสามกล่องสี่สิบ
บ่ได้ หาบ่ได้น่าจะสามอันหาสิบได้อยู่
เอาสามกล่องก็ได้
สามอันเนาะ
สามอันบ่มีเติมบ่
บ่มีเลยค่ะตักเบิดเลย
พี่โนมันบ่มีห้าสี่เดินทางไกลเอาใส่ขนอเฮาเด้อเอาทุกคนอันนี้เขาเอิ้นหยังก่อนนอน
ดักแด้เขาจะว่าเดะนอน
ดักเด้ดักเด้เนี่ยเขาจะปลูกเนาะ
ดักแด้ค่ะเลี้ยงอะไรใส่ใบมอน
อื มอันนี้เขาเอิ้นจิลีดภาษาไทยเขาเอิ้นหยังก็
เขาห้องกินหล่อบ่
จิหล่อวะบ้านเฮาเอิ้นจิลีดนะ
แม่น
แต่ก็เต็มต้นนี้น้อยนะทุกคน
ตัวนี้ก็จะห้องจิโปม
จิโป่มวะจิโป่มคือจิหล่อนะ
อืมจิหล่อบ้านเฮา
ฮะวะเออ
จ้าขอบใจ
ขอบใจ ไปซื้ออันไหนก่อนหน่อไม้ไข่หน่วยเท่าไรเนี่ย หน่วยหาพันหน่วยหาพันแต่หนึ่งแสนห้าเขาซื้อแสนสามนะทุกคน มาก มากยังเลยอ๋อ เอาเก่งน้อย ซื้อเน่ตัวมันสุกนี่แหละ ยังหมดสุกเลยกล้วยอันนี้ สิบพัน จักหน่อยสิบพัน ตะกินตะกินนะทุกคนเนี่ย
ขายสี่หน่วยสิบ
สี่หน่วยหรือหาหน่วยนี่เออหน่วยสุกเลย
อ่าให้เจ้า
หน่วยนี่บ่เอาแต่ว่านี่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 บ่เอา
เออเปลี่ยนออกลูกจะมาเอาเปลี่ยน
เขามักมันแห้งๆเออ
เปลี่ยนออก
เขามักแห้งๆ ซื้อมะกล้วย
เจ้าหาเงินเด้อ
บ่มีแล้วผมไปซื้อผ้าแยงเขียวผมฟังผ้าแยงเขียว
อ่ะ มันใหม่อยู่ปะ
ป้านี่ได้กราบนะ
เอออ่ะอ่ะ
เอาหลุดนะ
เอาซื้อซอยก็ได้ มาเตี้ยก็พอเพราะว่าใส่ลายมันยามันขิวนะไม่เท่า
มันแห้งหอมเด้
เออเอาหมดก็ได้
อมันแห้งหอมเด้อ
มันขิว
มานี่
หน้าเขางามงามได้เขาไปนะ
งามอะไรแบบงามอยู่ดอก
ตัดเลยนะ
อ่า
ซื้อไปแกงสู่สุดแล้วก็พร้อมทีมงานนะทุกคน
อ่า อ่า
ว่าทั่วให้บ่นะ ทั่วข้างเออแต่พองามๆนะ
เอาว่องคอยหาคัน
มันบ่ได้เอา อันนี้มันเหี่ยวของแม่แม่สองพันเนาะ
เออโดย
เออ
ร้านเอาโลดร้านเอาใส่
ซื้อซื้อซอยเพิ่นครับไปเก็บอยู่หน้าบ้านก็มีอยู่ครับเออซื้อซอยเพิ่น
นี่นะให้หน้าได้
เออ
สามหมัดได้เลยนี่ค่ะ คือจิรอซอยนึกว่ามันในร้านรถกับหัว
แม่เฒ่าทอดนะแม่ของเจ้านี่
ใบงานลูก
อืม
เบิ่งแม่สิมีบ่เงินหน่อยเจ้าบ่มีบ่หลุยสองพันนี่แต่ใบ
นะ เท่าใดเออ
ดาวไม่ให้คือบ่เห็นซอยอันนี้
ฮะ
นี่นะซอยแน่
มันหลายแล้วเขากินบ่หมด
เอาโก้ย
มื้อหน้ามื้อหน้าไม่เท่า
แม่เฒ่าหลุดซอยแน่น่ะไม้ก็บ่ซอย
มัน
นี่นะเออนะนี่
อันนี้นะซื้อซอยเพิ่นแล้วถามเพิ่นทำอิฐเด้ยามเพิ่นน่ะยามเพิ่นให้มื้อหน้าเฮามาอุดหนุนซอย
พักขยอกขะแยงก็งามแท้โอ้ยแต่แม่นบ่ได้เงินเจ้าเนาะ
มื้อหน้ามื้อหน้า
มักทั่วนี่นะนี่หน่อยนี่
เออ
เงินบ่
มาแกงใส่น้ำ
ลูก
ฮะ
ไม้
สี่สิบพันคนที่แกล้งฉันเอามาเนี่ย
อืม ขอบใจขอบใจ เนาะทุกคนฮะก็สิเดินทางต่อเลยฮะก็ได้หอยกับหน่อไม้เนาะ หอยกับหน่อไม้ไม่ยังอันน่ะ โอ้ปลาเดะข้าวคั่ว
อันนะก็ขัวยาเด้อ
อืม อันนี้หมอไม่ยังไข่ อ๋อ มาทุกคนฮักสิได้เดินทางต่อวันนี้ ฮะมื้อหน้ามื้อหน้า หอยสองโลไปขัวเนาะขัวใส่น้ำมันหอยเนาะแล้วก็จะไปแวะอีกตลาดหนึ่งเนาะทุกคนว่าจะมีของขายอยู่บ่เพราะว่าตลาดนี่ของขายบ่หลายเนาะทุกคนไป หลังจากออกตลาดดงนะคะก็มาอยู่ที่ตลาดริมทางอีกแห่งหนึ่งนะทุกคนนะทางเมืองปักเซ่ มาเบิ่งว่าเจ๊ค้าสิได้หยังหรอบเนี่ย โอ้มีครับ ซื้อหยัง ขอเบิ่งก่อนขอเบิ่งก่อน ตึ๊บตึ๊บ ยอดบักเออ ป้าอันนี้น่ากินนะทุกคน น้ำไม่ไล่ ผักเผ็ด อันนี้หอยเดือดจ้ะวะ บะ
แม่นแม่นแล้วน้อย
อืม ถ้ากบกับลายใช่นะ กบเขียด
มามาสิให้ช่วงหนึ่ง
จะซื้ออย่างทุกคน กับมีคล้ายๆของแบบคล้ายๆกันหมด
กบก็มีเด้อ
น้ำหมักกับหมักตาล บักเพชร ไป หวายนะทุกคน กล้องใช้บักเพชรนี่ลูก ซื้อในกล่องหนึ่ง บักเพชรไปใส่แกงหน่อไม้ อันนี้หอยอย่างเลยเขาเอิ้น หอยขี้กระต่ายโลเท่าไหร่
โลห้าสิบ
ซื้อซอยหำน้อยเพิ่น
เอาเพื่อ
กิโล
ที่แล้ว
เบิดสาวเบิดทอน
มัน
ทอนมาได้ไหม
ห้านนี่ก็บ่มีนะ
เราไปสิพันหายเลยเด้อ
ตึ๊บ ก็สิซื้ออย่างเนาะทุกคน อันนี้เท่าไหร่นี่ ตึ๊บตึ๊บนี่
บัตรหาพัน
อ่ะซื้อไหม จะไปใส่แกงหน่อไม้มันบ่เหี่ยวหรอบ่เนี่ยฮะเดี๋ยว
เก็บมานะเจ๊เอ้ย
อ่ะเก็บมาบ่
แม่น
ซื้อไปใส่แกงหน่อไม้มันจะเดี๋ยวเสะ
หน่อไม้ได้แล้วบ่ได้หน่อไม้
ได้แล้ว หาขี้คาดปอกเขาซื้อตัวเขาปอกมาแล้ว
เอายังบ่มาแตงมาคั่วมาเพชรบ่เก็บเด้อปลาข้อก็มี
ของคนจะคล้ายคล้ายๆกันมากล้วยนะหน่วยใหญ่ๆ
แมงทอดเด้อ
เบิ่งเบิ่งเฮาเบิ่งก่อนมีบ่ในกระเป๋าเฮา อ่ะ
แมงทอดเด้อแมงทอดเด้อมาส่ง
ตึ๊บ คนก็บ่หลายนะเพราะว่าเขาเจ้าก็เดินทางที่ตลาดริมทางนะทุกคน เขาก็บ่ได้หยังได้แต่บักเผ็ดกับ เครื่องแกงน้อยหนึ่งว่าซานบักถั่วบักแตงไปซื้ออยู่พุ่นกันนะทุกคนนี่ แล้วก็ได้ของกิน ได้หอยหอยหอม หน่อไม้อันนี้เอาเข้าไปกินกันนะทุกคนนะไปออกเดินทางต่อนะทุกคนนะ ไปเบิ่งว่า ไปเบิ่งว่าเจ้ขาวสิแวะไสต่อ อีกเดินทางอีกประมาณสองร้อยกว่ากิโลทุกคน ประมาณร้อยกว่ากิโลบ่แม่นสองร้อย ที่ตลาดหนองหอยมาซื้อหยังก็ มาซื้อน้ำยานางนะ ตลาดหนองหอย ซื้อน้ำยานางไปแกงหน่อไม้เพราะว่ายังไม่ได้ซื้อมา โอ้มื้อนี้ตลาดคนหลายเนาะ ปกติมาคนบ่หลายมื้อนี้คนหลายๆ นี่ มื้อนี้คนหลายเป็นพิเศษ ไปซื้อ น้ำยานางอยู่ไสปึ๊บ น้ำยานางถุงเท่าไหร่ เอาสองถุง น้ำยานางสองถุงสิไปแกงหน่อไม้ อุ้ยมีน้ำขอโทษขอโทษ ลืมเบิ่ง ถุงสิบสองถุง คนหลายๆมื้อนี้เนาะ จักหน่อยสิพาเลาะหน่อยหนึ่ง บ่เติมถุงหนึ่งบ่ หรือว่าเติมถุงห้าพันถุงหนึ่ง ลูกค้าประจำเติมไปเถอะ ยังกะแวตลอด ขอบใจเด้อ ไข่มดถาดเท่าไหร่ฮะ มันคือตัวน้อยแท้
ย่ามมันมันบ่ทันฮอด
ยังบ่ฮอดยาม
เออเดือนสามแม่นมันเตือน
อยากได้อยู่หักมัน รสชาติมันจังสิเป็นจังไดมันตัวน้อยแท้ ว่าคันซื้อไปใส่แกงหน่อไม้มันก็น้อยน้อยโพดทุกคนนี่ โอกาสหน้าโอกาสหน้า <laughs> โดยขอบใจ ฮะ นะทุกคนไป อาจจะไปต่อ ยังซื้อเนี่ย เอาเพชรซื้อแล้วจะซื้อเนี่ยมันยังซื้อแล้ว มันซื้อแบบมาขายนะ เริ่ม ทุกคน ก็ได้เท่านี้เขาครบแรกก็จะได้เดินทางเข้าบ้านบิ๊กใหญ่เนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดจุดหมายปลายทางนะทุกคนโอ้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  นี่จักมีพายุเพิ่นก็เปิดประตูไว้แล้ว แต่บ่มีรถโอ้มีรถคันแดงรถปลาวายมาแล้ว ตึ๊บ รถปลาวาย ทางต้องมาทางนี้นะ ตึ๊บ มาหอดแล้วทุกคน บ่มีใครอยู่ ลงไปก่อน ก็ ลงไปก่อนนะทุกคนโอ้ย รถคันหนึ่งหายไปว่าซัน ตึ๊บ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  ป้าต่อมาก็มาเจอคนหล่อก็หม่องเลยเนาะ หน้าคือใส
ใช้ไปไกลๆ
<laughs> ใสไปไกลๆสบายดี
ไปดีทุกคน
โอ้มีหมอกหมอกหมอกโมมาอีกฮักมาฮอด
พ่อมาหอด จะพ่อมาหอดบ่ด้วยจะได้ บ่ดีๆ
ฮักมาฮอด
โอ้ยมาตัว
ไก่ลีล่ะครับรถซาซ่ามาบ่ได้ครับไว
แม่นไปกินอะไรน้ำเขาอ่ะ
กินหยัง
อันน่ะ
แม่นหยัง
เขาไปกินอะไร
กินหยัง
จะมาแต่หนึ่งตีมันไปกินของเขาสิ
กินหยังบ่ได้ไปฮะ
คณะ เห็นเขาเป็นสอบฉันแม่นแหละ
บ่แม่นบ่ได้นะ
เขาเจ้าอะไร
บ่แม่นสิตัวไปสั่งอ่ะเขาจะไปใส่เมิด
เขาไปกินอะไร
เออ เอาเพิ่นไปถ่ายรูปคือว่าไปถ่ายรูปดิมาดิรถไฟนี่
เป้า
อ้าว
เขาขี่รถไปไหนไปกับรถไงคันนี้
เออขี่รถยังไป รถคันน้อย
บ่แหนกับกระบะ
กระบะกับหยัง
ก็ได้ในคันนี้ดิ
อ๋อเขาจะ บ่นะบ่ได้ไป
โอ้ยเห็นเขาไปสอบ
บ่ได้ไป
ล็อกแล้วบอก
<laughs> สิตัวพี่ยักษ์ว่าบ่ได้ไป
ยังฮะกัน
เออฮักก็เมื่อมาอีก
มาอีกไก่เจ๊ขาว
เออ เอ้า คิดฮอดบ่าวายใช่เฮ็ดจังไดเลยเมื่อกระวนกระวายอยู่ก็เลยมา
เมื่อก็ว่าจังได้บอกว่าถามไปลอยกระทงกับเพื่อนอยู่
ปั
ได้เจ๊ขาวลอยกระทงหมดท่าน
งผัดว่าแน่ได้
ผู้บ่าวแซดน้ำเพื่อน
ฮะ
มือลอยกระทงหมดเมื่อจ้อย
แม่นสบอแม่นสบอก็สบายดี
โอ้เจ๊ขาวเอ้ยบอกว่าแล้วก็จน
โอ้
อันนั้นไปแล้วเนาะ
สบายดีสบายดีสบายดี
มาฮอดจอดถึงแล้วทุกคน
บอกว่าแล้วก็จน
เมื่อยังมาฮอดทิศหนึ่ง
ให้ไปแล้ว
โอ้ยมาทักเมียเลยนะเอามาทักแฟนเลยเนาะ
สบายดีเด้อทุกคนเด้อโอ้มีแวนอีกโอ้คักเว้ย
เออมีแหวนอันแยงเบิ่งไป
ขาตั้งไม่
จะสิล่อบ่เอ
ก็ซื้อไม่รอ
อสิล่อบ่ ฮะ ตัวนี้บอสั้นหมุนได้ตัวนี้มันหมุนได้นะ
มีหมุนบ่เลย
มีหมุนมีหมุนนะกับฮอดนะทุกคนคลิปนี้ก็สิได้ลาก่อนแหละ
เออลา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 
ลาก่อนจะไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินๆเนาะที่สำคัญก็คือ
อ้าวหลุดกระเป๋าเดี๋ยวจะประมาณพี่ใหม่ลาวหัว
ที่สำคัญก็คือมาฮอดแล้วเพราะว่าทีมงานเพิ่นก็มาฮอดนะบ๊ายบายสบายดีสบายดี